สีหวานหวาน ชมพูโอรส J1-201 นานๆ จะมีสักครั้ง สีพาสเทล สีหวาน เป็นลายลูกแก้วนะครับ เป็นลายลูกแก้ว ยกเชิงเป็นลายสีนะครับ เป็นลายคาดคั่น สวยทีเดียว แต่มีแค่ 2 เมตรนะครับ ราคาละลุงชัย 3,800 ครับ พร้อมส่ง ใครอยากจะรู้ว่าจะลดราคาหรือไม่ลดก็ต้องติดต่อเข้ามาไถ่มาถามกันครับ ลดราคาหรือไม่ลด ลุงชัยไม่เคยใจดำหรอกครับ สำหรับลูกค้าที่ตั้งใจจะได้อุปการะคุณร้านผ้าไหมสุรินทร์จองโฮล ลดทุกครั้งแหละครับ ไม่ต่อก็ลด ดูสิครับ ข้างหลังมีทั้งผ้าที่เป็นผ้าครู เอาไว้สำหรับได้ขึ้นเป็นสิริมงคลกับร้าน ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับ มีทั้งลายอะไรเนี่ย ลายแก้วชิงดวง ซ้ายขวา ข้างบนแล้วก็ทางซ้าย ทางขวาก็เป็นพญานาคา พญานาคีนะครับ ใครเอาไปนุ่งอย่าเอาไปนะครับ ผมจะไม่ให้ ถ้าเอาไปได้สักการะกัน หรือว่าตามความเชื่อของคุณก็ ตามความเชื่อที่ตรงกันก็ค่อยเอาไปนะ เอาไปบูชากัน หรือจะเอาไปขออะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่บุคคลที่มีความเชื่อหรืออยากมีความปรารถนายังไงก็ไปหากันเอาเอง อันนี้ก็บอกแล้วหมายเลขอะไรสีอะไร ดูสิครับ ถูกตาต้องใจทำยังไงล่ะลุงชัย ติดต่อเข้ามาเถอะครับ ทางเบอร์หมายเลขที่ให้ไว้ในภาพนิ่งเป็น ID Line ทั้งคู่เลย ติดต่อเบอร์ไหนล่าช้า โทรเข้ามาได้เลยครับ อีกเบอร์หนึ่ง เบอร์เล็ก 086 ก็คือเบอร์ที่เป็นเครื่องเล็กที่ติดตัวได้ตลอดเวลา ไปไหนออกไปไหนก็ติดตัวไปด้วย ถ้าเป็นเบอร์ 088 อันนี้เป็นแท็บเล็ตใหญ่หน่อย ถ้าออกไปเอารถใหญ่ออกไป รถยนต์ออกไปก็จะอยู่ ก็จะไปด้วย ถ้าไปมอเตอร์ไซค์ก็จะเอาอันเล็กติดตัวไปนะครับ ติดต่อได้ ล่าช้านิดล่าช้าหน่อยคงไม่ว่ากันสำหรับคุณลูกค้า ถูกใจผืนไหนด้านหลังหกตะกอ สามตะกอ สามตะกอไม่รู้สึกจะ สามตะกอไม่มีเลย มีแต่หกตะกอทั้งนั้นเลยนะครับ หกตะกอสำหรับผ้าที่โชว์อยู่ด้านล่างที่ไม่ใช่อยู่ในตู้เลยนะครับ ไม่ได้อยู่ในตู้กระจก ดูสิ ดูไกลๆ ไม่ชัด อ้าว ดึงภาพเข้ามาใกล้ๆ กัน ดูสิครับ เป็นยังไง ถูกตาต้องใจ วงมา วงมาครับ